إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى เพราะว่าการยำเกรงต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى จะเป็นเสบียงที่ดียิ่งสำหรับพวกท่านทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺ ตะอาลาทั้งหลายครับ หัวใจที่มีชีวิตนั้นคือสาเหตุของความสุขในดุนยาและชัยชนะในวันกิยามะห์ในขณะที่หัวใจที่ตายด้านนั้นคือสาเหตุของความทุกข์และความเจ็บปวดและยังเป็นการลงโทษในโลกอาคิเราะห์นั่นก็เพราะว่าหัวใจของคนเรานั้นคือนายของเรือนร่างเพราะเมื่อใดก็ตามที่หัวใจดีส่วนอื่นๆของร่างกายก็จะดีตามไปด้วยแต่เมื่อใดก็ตามที่หัวใจมันเลวทรามแล้วแล้วก็ส่วนอื่นๆของร่างกายมันก็จะเลวทรามตามไปด้วยอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานบอกว่าวะมายัสตวินอะฮยาอุวะลัลอัมวาตผู้ที่มีชีวิตย่อมไม่เท่าเทียมกับผู้ที่ตายแล้วผู้ที่มีชีวิตในอายะนี้นั้นหมายถึงบรรดาผู้ศรัทธาและอัลเลาะห์ตะอาลาทรงเรียกบรรดาผู้ศรัทธาว่าเป็นผู้ที่มีชีวิตนั่นก็เพราะว่าหัวใจของพวกเขามีชีวิตด้วยกับการอีมานต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในขณะคนที่ตายแล้วนั้นหมายถึงบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาอันเนื่องมาจากว่าหัวใจของพวกเขานั้นตายไปแล้วหรือตายด้านด้วยกับการปฏิเสธและการทำชิริกต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเหตุนี้หนึ่งจากโรคร้ายที่เกิดขึ้นกับมนุษย์และเป็นโรคที่อันตรายที่สุดที่มนุษย์เผชิญในโลกดุนยานี้นั่นก็คือหัวใจที่ตายด้านและหัวใจของมนุษย์จะตายด้านนั้นด้วยกับสาเหตุหลายประการด้วยกันประการแรกนั่นคือการปฏิเสธและคือการดื้อดึงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงกล่าวถึงบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาในหมู่บันิอิสราเอลบอกว่าฟาบิมานักซิฮิมมีซากะฮุมอัลลอฮฺตะอาลาทรงโกรธกิ้วพวกเขาอันเนื่องมาจากการที่พวกเขาละเมิดสัญญาที่ให้ไว้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะกุฟริฮิมบิอายาติลลาห์ประการที่สองนั่นก็คือการที่พวกเขาปฏิเสธต่อสัญญาณต่างๆของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะกัตลิฮิมุลอัมบิยาอะบิฆอยริฮักกินและการที่พวกเขาเข่นฆ่าบรรดานบีโดยไม่ชอบวะกอลิฮิมกุลูบุนากุลฟเมื่อพวกเขากระทำเช่นนั้นพวกเขาก็กล่าวขึ้นบอกว่าหัวใจของพวกเรานั้น มีเปลือกหุ้มหัวใจของพวกเราอยู่อัลลอฮฺตะอาลาจึงกล่าวบอกว่าบันตะบะอัลลอฮุอะลัยฮาบิกุฟริฮิมมันไม่ใช่เช่นนั้นหากแต่ว่าอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ทรงประทับบนหัวใจของพวกเขาฟะลายุมินูนะอิลลากอลีลาดังนั้นในหมู่พวกเขาจึงไม่มีผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์นอกจากคนเพียงเล็กน้อยเท่านั้นและอัลลอฮฺตะอาลายังได้กล่าวถึงลักษณะของบรรดามุชริกีนเมื่อบรรดามุชริกีนมักกะฮ์ เมื่อพวกเขารู้ถึงสัจธรรมของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพวกเขารู้และเป็นที่ยอมรับว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นคนที่พูดจริงไม่เคยโกหกแม้แต่ครั้งเดียวแต่เมื่อท่านนบีมุฮัมมัดได้นำศาสนาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาประกาศแก่พวกเขา พวกเขากลับปฏิเสธและฝ่าฝืนและไม่เชื่อสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำมาโดยกับความดื้อดึงและกับการยะโสและกับการปฏิเสธของพวกเขาและพวกเขาก็ผินหลังและก็ต่อต้านการเรียกร้องของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกระทั่งอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงประทับตาลงบนหัวใจของพวกเขาอัลลอฮฺตะอาลากล่าวบอกว่า ذلك بأنه مستحب الحياة الدنيا على الآخرة ดังกล่าวนั้นนั่นเพราะว่าการที่พวกเขารักและหลงไหลรักและหลงไหลการมีชีวิตอยู่ในดุนยาเหนือกว่าการมีชีวิตในโลกอาคิเราะห์วะอันนัลลอฮะลายะฮดิลกอมัลกาฟิรีนและแท้จริงอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์จะไม่ทรงชี้ทางนำให้แก่กลุ่มชนที่ปฏิเสธศรัทธาอุลาอิกัลลซีนะตะบะอัลลอฮุอะลากุลูบิฮิมวะซัมอิฮิมวะอับซาริฮิมกลุ่มชนเหล่านั้นคือกลุ่มชนที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงประทับลงบนหัวใจของพวกเขาและการมองของพวกเขาและการได้ยินของพวกเขาวะอุลาอิกะฮุมุลกอฟิลูนและกลุ่มชนเหล่านั้นพวกเขาคือกลุ่มชนที่ละเลยและเผลอไผลประการที่สองสาเหตุที่สำคัญที่จะทำให้มนุษย์ได้รับกับหัวใจที่ตายด้านหรือประสบกับหัวใจที่ตายด้านนั่นก็คือการที่เขาปฏิบัติตามอารมณ์ของพวกเขาไม่เชื่อไม่ศรัทธาไม่ปฏิบัติตามหลักการของศาสนามีหนำซ้ำยังปฏิบัติตามอารมณ์ในสิ่งที่หัวใจต้องการและความใคร่ใฝ่ต่ำในหัวใจของเขาอัลเลาะห์ตะอาลากล่าวไว้บอกว่าอัฟรอไอตะมันอิตตะคดะอิลาฮะฮูฮาวาอัลเลาะห์ตะอาลาถามบอกว่าเจ้าไม่เห็นหรือคนที่เขายึดเอาอารมณ์ของเขาเป็นพระเจ้าแปลว่ายึดเอาอารมณ์เป็นพระเจ้าหมายถึงเชื่อและปฏิบัติตามอารมณ์ทุกอย่างถึงแม้ว่าสิ่งที่เขาอยากทำนั้นมันค้านต่อหลักการของศาสนาก็ตามอัลลอฮ์บอกว่าอัฎลละฮุลลอฮุอะลาอิลมินอัลลอฮ์ตะอาลาจึงทำให้พวกคนเหล่านั้นหลงทางตามความรู้ที่พระองค์ทรงรู้ตั้งแต่อดีตกาลวะคอตะมะอะลาซัมอิฮิวะกัลบิฮิและเมื่อนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาจึงได้ประทับลงบนหัวใจของพวกเขาประทับตาบนหัวใจและการฟังของพวกเขาวะจะอะลาอะลาบะซอริฮิกิชาวะและอัลลอฮ์ตะอาลาได้ทำให้มีสิ่งมาปิดกั้นการมองของพวกเขาฟะมัยยะฮดิลลาฟะมัยยะฮดีฮิมินบะอดิลลาอะฟะลาตะซักกะรูนดังนั้นผู้ใดกันเล่า ที่จะชี้ทางนำให้แก่พวกเขานอกเหนือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่มีผู้ใดสามารถกระทำได้แล้วทำไมพวกเขาจึงไม่ใคร่ครวญสิ่งต่างๆเหล่านี้ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับยังมีสาเหตุอีกหลายประการด้วยกันซึ่งเป็นสาเหตุที่เลวร้ายที่จะทำให้หัวใจของพวกเรานั้นตายด้านไม่ว่าจะเป็นการที่เรานั้นไม่ให้ความสำคัญต่อคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ประการถัดมาการที่เรานั้นไม่รีบเร่งในการเชื่อฟังและภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือการที่เราไม่สั่งใช้ให้ทำคุณงามความดีและห้ามปรามกันจากการกระทำความชั่วและยังมีการฟังเพลงฟังสิ่งที่ศาสนาได้ต้องห้ามได้ห้ามเอาไว้และยังมีการกินของที่ฮารอมสิ่งที่อัลลอฮ์และรอซูลได้ห้ามเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดอกเบี้ยเรื่องของสินบนหรือทรัพย์สินที่ได้มาจากการคดโกงหรือได้มาจากการเล่นพนันหรือทรัพย์สินเหล่านั้นได้มาจากการขายของที่ต้องห้ามของที่ฮารอมไม่ว่าจะเป็นบุหรี่สุราหรือของมึนเมาหรือสิ่งเสพติดหรือเครื่องดนตรีก็ตามฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับท่านทั้งหลายจงระวังจากการกระทำเหล่านี้เถิดเพราะนี่คือสาเหตุที่เลวร้ายที่จะทำให้หัวใจของพวกเรานั้นตายด้าน ท่านพี่น้องผู้ที่เป็นบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับและเมื่อใดก็ตามที่หัวใจของมนุษย์ตายด้านจะทำให้หัวใจของมนุษย์จะต้องประสบกับผลลัพธ์และผลกระทบที่ตามมาหลายประการด้วยกันซึ่งเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่คนคนหนึ่งจะได้รับในดุนยานี้ประการแรกหัวใจของคนคนนั้นจะถูกปิดผนึกแปลว่าถูกปิดกั้นไม่ให้เขาได้รับประโยชน์ใดๆจากสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้ในอัลกุรอานหัวใจของคนคนนั้นจะไม่ได้รับประโยชน์ใดๆจากหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแม้กระทั่งจะไม่ได้รับประโยชน์ใดๆจากคำตักเตือนเพราะคำตักเตือนหรือข้อเตือนใจต่างๆจะไม่สามารถที่จะผ่านเข้าไปในหัวใจของคนที่ถูกปิดกั้นเอาไว้ได้อัลลอฮฺตะอาลากล่าวไว้บอกว่าคอตะมัลลอฮุอะลากุลูบิฮิมวะอะลาซัมอิฮิมวะอะลาอับซาริฮิมกิชาวะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทับบนหัวใจของพวกเขาและการได้ยินของพวกเขาและการมองของพวกเขาประหนึ่งเหมือนกับมีสิ่งที่มาปิดกั้นสิ่งต่างๆเหล่านั้นเอาไว้ประการที่สองนั่นก็คือหัวใจของเขาจะถูกปิดกั้นจากการยอมรับความจริงและความถูกต้องนั่นหมายความว่าหัวใจของคนเหล่านั้นจะอยู่ในสภาวะที่ไม่ตอบสนองกับความจริงและความถูกต้องไม่ว่าเขาจะรับรู้ถึงหลักฐานในเรื่องดังกล่าวมากน้อยเพียงใดก็ตามอัลเลาะห์ตะอาลากล่าวไว้บอกว่าอัฟลายะตะดับบารูนัลกุรอานทำไมพวกเขาจึงไม่ใคร่ครวญอัลกุรอาน อัมอะลากุลูบินอักฟาลุฮาหรือว่าบนหัวใจของพวกเขามีลูกกุญแจมาล็อกมันเอาไว้จึงไม่สามารถที่จะมีสิ่งใดที่จะผ่านเข้าไปยังหัวใจของพวกเขาได้นั่นหมายความว่าเมื่อใดก็ตามที่หัวใจของคนเราถูกปิดกั้นแล้วอีมานความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาความเชื่อมั่นจะไม่สามารถผ่านไปยังหัวใจของพวกเขาได้ก็จะมีเพียงแค่การปฏิเสธและการดื้อดึงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เพียงเท่านั้นอัลลอฮฺตะอาลาจึงได้กล่าวบอกว่าวะมันอัซลมุมิมมันซุกิรบิอายาติร็อบบิฮิและใครกันเล่าที่เขาจะหลงทางและใครกันเล่าที่เขาจะอาธรรมยิ่งไปกว่าคนที่เมื่อมีผู้กล่าวตักเตือนเขาถึงสัญญาณต่างๆของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟะอารฎอันฮาแล้วเขาก็หันหลังให้คำตักเตือนนั้นวะนะซียมากัดดะมะตยะดาแล้วเขาก็ลืมสิ่งที่น้ำมือทั้งสองเคยปฏิบัติเอาไว้นั่นหมายถึงลืมความผิดที่เคยก่อเอาไว้อินนาญะอัลนาอะลากุลูบิฮิมอะกินนะตันอัยยัฟกะฮูฮุวะฟีอาดานิฮิมวะกรออัลลอฮฺตะอาลากล่าวบอกว่าแท้ที่จริงเราได้ทำให้มีฝาปิดอยู่บนหัวใจของพวกเขาเพื่อที่จะได้ไม่มีสัญญาณใดๆของพระองค์ได้ผ่านไปยังหัวใจของพวกเขาจนกระทั่งพวกเขาจะไม่สามารถหาความเข้าใจในสิ่งต่างๆที่เป็นสัญญาณต่างๆของอัลลอฮฺตะอาลาได้และหูของพวกเขาก็หนวกวะอินตะดะอุฮุมอิลันฮุดาหากว่าพวกเจ้าเรียกร้องพวกเขาไปสู่ทางนำฟะลัยยะฮตะดูอะบะดาอิซันอะบะดาพวกเขาจะไม่มีวันที่จะได้รับทางนำเป็นอันขาดประการที่สามหัวใจของคนเหล่านั้นจะแข็งกระด้างไม่มีความอ่อนโยนไม่มีความโอนอ่อนและจะไม่รู้สึกสำนึกผิดแม้ว่าความผิดของพวกเขาจะมากเพียงใดก็ตามอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงเรื่องราวของบรรดาบันิอิสราเอลเมื่อพวกเขาปฏิเสธและดื้อดึงต่อการเรียกร้องของท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามอัลลอฮฺตะอาลากล่าวบอกว่าซุมมะกอซัตกุลูบุกุมมินบะอดิซาลิกะฟะฮิยะกัลฮิญาเราะห์เอาอะชัดดุกัสวะอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าเมื่อพวกเขาปฏิเสธนบีของพระองค์ปฏิเสธต่อท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามแล้วหลังจากนั้นหัวใจของพวกเจ้าก็แข็งกระด้างเหมือนเยี่ยงก้อนหินหรือแข็งกระด้างยิ่งกว่าก้อนหินซะอีกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังได้บอกให้รู้อีกว่าสาเหตุที่หัวใจของพวกเขาแข็งกระด้างนั้นเป็นการลงโทษพวกเขาอันเนื่องมาจากการที่พวกเขาละเมิดต่อสัญญาที่ให้ไว้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและคือการที่เขาปฏิเสธต่อนบีของพระองค์อัลลอฮฺตะอาลาจึงได้กล่าวบอกว่าฟะบิมานักดิฮิมมีซากะฮุมละอันนาฮุมวะญะอัลนากุลูบะฮุมกาซิยะและอันเนื่องมาจากการที่พวกเขาละเมิดต่อสัญญาต่างๆของพวกเขาเรานั่นหมายถึงอัลลอฮ์จึงได้สาปแช่งพวกเขา และเราได้ทำให้หัวใจของพวกเขานั้นแข็งกระด้างซึ่งหัวใจของมนุษย์เมื่อมันแข็งกระด้างแล้วความเลวร้ายมันไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่นั้นแต่ความเลวร้ายมันถึงขนาดที่ว่าแม้กระทั่งว่าพวกเขาเห็นการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหัวใจของเขายังไม่รู้สึกที่จะโอนอ่อนและนอบน้อมต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีหนำซ้ำเมื่อพวกเขาเห็นกลุ่มชนที่อาศัยอยู่รอบๆพวกเขาได้รับการลงโทษที่เจ็บแสบและรุนแรงพวกเขายังไม่รู้จักที่จะกลับเนื้อกลับตัวและสำนึกผิดไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันเนื่องมาจากหัวใจที่แข็งกระด้างของพวกเขาอัลลอฮฺตะอาลากล่าวบอกว่าฟะลาลาอิดจาอะฮุมบะซุนาตะดรอูเหตุไฉนเล่าพวกเขาจึงเวลาที่พวกเขาได้รับกับความทุกข์ยากได้รับกับการลงโทษทำไมพวกหัวใจของพวกเขาจึงไม่นอบน้อมจึงไม่โอนอ่อนและจึงไม่เข้าหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺบอกว่าลากินกอซัตกุลูบุฮุมนั่นก็เพราะว่าหัวใจของพวกเขานั้นมันแข็งกระด้างแล้ววะซัยยะนะละฮุมุชชัยฏอนุมากานูยะอ์มะลูนมีหนำซ้ำชัยฏอนยังได้ล่อลวงให้พวกเขาเห็นว่าสิ่งที่พวกเขาฝ่าฝืนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นการกระทำที่ดีงามฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับนี่คือสิ่งที่พวกเราทุกคนจะต้องระวังเพราะเมื่อใดก็ตามที่หัวใจของพวกเราแข็งกระด้างแล้วเมื่อใดก็ตามที่หัวใจของพวกเราตายด้านแล้วจะไม่มีผู้ใดที่จะช่วยเหลือพวกเรานอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียวเท่านั้นขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปกป้องหัวใจของพวกเราให้หัวใจของพวกเรานั้นเป็นหัวใจที่อ่อนโยนและนอบน้อมและนิ่มนวลต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและบทบัญญัติของพระองค์เพื่อที่เรานั้นจะได้เข้าใจกับสิ่งต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานมาและเพื่อที่การงานของพวกเรานั้นจะได้ถูกตอบรับอะกูลุกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมัลญะลีลลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนะมินกุลลิซัมบินวะคอตีอะฮ์ฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala ท่านทั้งหลายจงเชื่อฟัง Allah Subhanahu wa Ta'ala เถิดเพราะ Allah Ta'ala ได้กล่าวเอาไว้ในอัลกุรอานบอกว่าวัตตะกูยะมันตุรญะอูนฟีฮิอิลัลลอฮ์ซุมมะตุวัฟฟากุลลุนัฟซิมมากัซบัตวะฮุมลายุซละมูนและพวกเจ้าทั้งหลายจงกลัววันวันหนึ่งวันที่พวกเจ้าจะกลับคืนสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเมื่อถึงวันนั้นพวกเจ้าจะได้รับการตอบแทนในสิ่งที่พวกเจ้าเคยกระทำเอาไว้อย่างครบถ้วนและอย่างสาสมโดยที่พวกเขาจะไม่ถูกอาธรรมแต่อย่างใด ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับท่านทั้งหลายจงรีบเร่งในการขวนขวายในการสะสมคุณงามความดีเถอะครับตราบใดที่พวกท่านยังมีชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้ตราบใดที่วิญญาณของพวกท่านยังอยู่ในเรือนร่างก่อนที่อาญัลจะมาถึงตราบใดที่พวกท่านยังมีชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอนจงขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ขัดเกลาจิตใจของพวกเราให้สะอาดและปกป้องหัวใจของพวกเราให้รอดพ้นจากหัวใจที่ตายด้านหัวใจที่แข็งกระด้างหัวใจที่มีสนิมเกาะกินและหัวใจที่ถูกประทับตาลงบนมันขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาพวกเราท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยถูกถามบอกว่าอายุนนาซีอัฟฎอนท่านรอซูลครับมนุษย์แบบใดกันที่ประเสริฐที่สุดท่านรอซูลบอกว่ากุลลุมัคมูนิลกัลบิวะซอดูกิลลิซานท่านรอซูลบอกว่าคนที่ประเสริฐที่สุดคือคนที่มีหัวใจที่มัคมูนและมีลิ้นที่พูดจริงแปลว่าเป็นคนที่พูดจริงเป็นคนที่มีสัจจะบรรดาซอฮาบะห์จึงถามท่านรอซูลบอกว่าซอดูกุลลิซานินะอาริฟุท่านรอซูลครับคนที่พูดจริงพวกเรารู้ว่าความหมายคืออะไรฟะมามัคนูฟะมามัคมูนมุลกัลบิท่านรอซูลแล้วมัคมูนมุลกัลบหมายถึงอะไรท่านรอซูลจึงบอกว่าฮุวตตะกียุนั่นหมายถึงหัวใจของคนที่มีความยำเกรงมีความเกรงกลัวอัลลอฮ์อันนะกีหัวใจที่ใสสะอาดใสซื่อและบริสุทธิ์ไม่มีความคิดที่ชั่วร้ายไม่มีเจตนาไม่ดีที่แอบแฝงลาอิสมาฟีฮิไม่มีความผิดใดๆอยู่ในหัวใจนั้นวะลาบะฆยะไม่มีการกดขี่และไม่มีการเอาเปรียบต่อผู้อื่นวะลากิลละไม่มีความคิดไม่มีความอาฆาตพยาบาทวะลาฮัสัดและไม่มีความอิจฉาริษยาหลงเหลืออยู่ในหัวใจนั้นนั่นแหละคือมนุษย์ที่ดีที่สุดและประเสริฐที่สุดอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานุศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะอัศฮาบิฮิอัจมะอีนอัลลอฮุมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอัดิลลัชชิรกะวัลมุชริกีนวะดัมมิรอะดาอัดดีนวะญะอัลฮาซัลบะลดะอามินันมุตมะอินนันวะซาอิรบิลาดิลมุสลิมีนยาร็อบบัลอาลามีนร็อบนะซะลัมนาอันฟุสนาวะอินลัมตัฆฟิรลานาวะตัรฮัมนาลานะกูนันนะมินัลคาซิรีนร็อบนะอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะวะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะวะกีนาอะซาบันนารอิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮะยะมุรุกุมบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาอิซิลกุรบาวะยันฮาอะนิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรวัลบัฆยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูนฟะซกุรุลลอฮะลอะซีมัลญะลีลยัซกุรกุมวัชกุรูฮูอะลานิอามิฮิยะซิดกุมวะละซิกรุลลอฮิอักบัรวัลลอฮุยะอ์ละมุมาตัศนะอูน